พร้อมไหมฮะพร้อมเรียบร้อยนะครับทุกท่านครับการแสดงชุดต่อไปครับกับการแสดงรำมอญสุธรรมวดีครับเชิญครับ
เอาไม่เต้า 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 เอาไม่เต้า
และนี่นะครับคือการแสดงนะครับรำมอญสุธรรมวดีอย่าเพิ่งไปนะสาวๆสวยๆอ่ะยืนด้านหน้าสวยๆก่อนให้ ผู้ชมของเราและทีมช่างภาพของเราได้เก็บภาพหน่อยนะครับ มีท่าประจำทีมไหมฮะอ่ะโพสได้เลย1 2 3โพสนะ ให้คุณผู้ชมได้เก็บภาพสวยๆนะฮะ กับการแสดงนะฮะ รำมอญสุธรรมวดีโอเค ได้ไหมฮะมีหัวหน้าทีมไหมฮะมีใครเป็นหัวหน้าทีม เกี่ยงกันหมดเลยนะฮะ <laughs> อ่ะถือหน่อย ไม่เป็นไร โอเคมาจากที่ไหนฮะ
มาจากกรุงเทพมหานคร
อยู่ช่วงไหนของกรุงเทพมหานครครับ
อยู่บางขุนเทียน
อ๋อเรียนโรงเรียนเดียวกันไหม โรงเรียนเดียวกันหมดเลย
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่เนาะคนละโรงเรียนแล้วมารวมตัวกันได้ไงฮะ เขาบังคับมา
คือว่า ไม่ใช่ค่ะไปเจอที่วัดค่ะ
อ๋อไม่ใช่ ไปเจอที่วัดอ๋อแล้วก็รวมตัวกันหลายโรงเรียน
ค่ะ
คนนี้ก็เพื่อนเหรอฮะ
ไม่ค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์
อ๋ออาจารย์ <laughs> ตกใจอ๋อมีอาจารย์แอบแฝงมาด้วยทุกท่านเนียนมากเลยนะ <laughs> เป็นอาจารย์อ๋อก็คือน้องๆเป็นการรวมตัวหลายโรงเรียนใช่ไหมครับอ๋อแต่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครหมดเลยใช่ไหมครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ทุกคนน้องๆนะขอบคุณมากครับน่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมการแสดงชุด